นี่คือดูสภาพ นี่คือทะเลาะกันใหญ่เลยเนี่ย แล้วเนี่ยก็มาวัดวนวนกับพี่เขาเนี่ย โอ้ตาย มันทะเลาะกันเรื่องอะไรเนี่ย เละเป็นหมา โอ้ เละตุ๊บเป๊ะเลยอ่ะ ไปละ โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มแล้ว <laughs> ปลดปล่อยพลัง ตอนนี้ละมองไม่เห็นหรอ ไม่ยอม <laughs> ครับปูมานี่ มาวิ่งตรงนี้แล้วแม่มองไม่เห็น มาใกล้ๆหน่อย มันเป็นอะไรของมันเนี่ยหอบแหกแหกทีเนี้ยพอละพักก่อน พักพัก พักยก นี่ก็ขุดโอ้ จะมาเก่งๆมานักสู้ สู้ไม่หยุดสู้ไม่ถอยอะสู้เก่งจังเลยเอาเก่งจังเลยเอาไปละ อ้วน <laughs> หมูแดงหมูแดง ตามกันมา <laughs> แย่งชิงตำแหน่งลูกรัก ใครจะได้เป็นลูกรัก อย่านะอย่านะอย่า เอาอีกแล้วไปเล่นกับเขาโน่น เขาเล่นนี่นะ สนุกสนาน แดดออกอะตื่นสายอีกเหมือนเดิมเรา เอ้า นั่งทำอะไรตรงนั้น พี่คาปูอยู่กับดงหญ้าของเขา ลันล้าลันล้า ไปเลยชิตา วันนี้หลงหายไปไหนก็ไม่รู้อะ ยังไม่หยุดนะยกสองเริ่มแล้ว คือเขาเถียงอะไรกันก็ไม่รู้เมื่อกี้ เถียงอะไรกันลูกคาปูว่าอะไร เห่าน้องเหรอเมื่อกี้น่ะ มีอะไรกัน เถียงใหญ่เถียงใหญ่ฟ้องใหญ่ อะไร น้องทำอะไรผิดลูกอ๋อไม่หยุดเลย เฮ้ยน้องทำอะไรผิดน้องทำอะไรผิด ทำไม <laughs> น้องเขาเขี่ยดินใส่หนูเหรอ แล้วหนูไปอยู่อะไรตรงนั้นแล้ว อ๋อก็หนูน่ะไปนอนขวางทางเขาเขาก็ขุดของเขาอย่างเงี้ย ก็ออกมาสิลูกหนูก็ไปอยู่ที่อื่นสิหนูก็จะไปนอนให้เขาขุดใส่ทำไมล่ะครับ เหรอครับ ขุดดินใส่หนูเหรอครับ เดี๋ยวน้องก็ไม่สนใจพี่เลย พี่เขาคุยด้วยนะ ทำไมไม่คุยด้วยเลย เอาแต่ขุดอยู่นั่นน่ะ ไหนออกมาสิ พอแล้ว นี่ พอแล้ว มันเป็นหลุม ออกไป แม่จะได้ฝังหลุมแล้วเนี่ย ออกไปเว้ย กบ คนหนึ่งขุด หมาขุด คนกบ ออกไป ออกไป พี่เอาใหญ่เลย ลุก เน่ๆ ลุก เออ ครับ โมโหแล้วนะ โมโหแล้ว โมโหอะไรก็ไม่รู้ เออ น้องอะ เห็นไหม พี่เขาด่าอยู่เลย ออกไป ลุก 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 ชิตัน แม่อุตส่าห์กบแล้ว ไปขุด แต่ก็ไปร่วมกับเขาด้วย เอา หลุมนี้นี่ แค้นมานานละ แค้นมานานละ ขอสักทีนึง พี่ตันบอกขอสักทีนึง นี่ นี่ <laughs> ลอย ลอยเขา ลอยกันเขา ชีตัน แม่บอกว่า ชีตัน ห้ามขุด หยุด เน่ๆ หยุด ออกไปจากมุมนี้แล้วเนี่ย มันมาขุดทำไมเนี่ย ฮะ ฮะ ขุดทำไม หอบแหกแหก ไม่ให้ขุด โอ๊ย มันขุดเฮ็ดหยัง ฮะ มันขุดเฮ็ดหยังเนี่ย มันขุดมันได้หยังขึ้นมา ผู้ชายที่สุขุมคนนี้ เป็นคนคนนะรู้ไหม ผู้ชายเขาเท่เหลือเกิน เขาสุขุม เยือกเย็น เขาเก๊กหล่อ โอ้โห มองหน้ามองแดด เอียง 45 องศา ยิ้มหวานให้แม่ ทำเป็นเหมือนแอบถ่าย จริงๆ แม่ตั้งใจถ่าย มันก็รู้อยู่ ในแบบของเรา เก๊กได้หล่อมาก ส่วนอีกคนหนึ่งทำอะไรก็ไม่รู้ เน่เน่ เน่ พอไหม ดูสภาพ พอเหอะ โอ้ เหนื่อยใจ ไอ้สาวนี้อะ ไอ้สาวนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ เปียกอยู่นะ เปียกทั้งตัวเลยนะ แม่สาวฟันเหลืองเนี่ย พอเถอะแม่ว่า <laughs> แม่ว่าพอเถอะ นี่มันบอก <laughs> อะไรกันครับ อะไรกันครับเนี่ย <laughs> เนี่ย ปะ ต้องอาบน้ำแล้วล่ะลูกแม่ว่า สภาพมึง โอ้โห โอ้ย แล้วขุดเพื่อ พี่บอกว่ากลับบ้านได้แล้ว พี่หิวข้าวแล้ว เลิกขุดได้แล้วเนาะ นั่น ไอเลย อาย อะไรติดคอ